กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พยายามหดให้มันได้ถูกใบมันพี่น้อง พอใบมันเนี่ยร่วงใบมันหล่นมันก็สิเกิด ใหม่ต้นใหม่ให้เฮานะพี่น้องมันร่วงหล่นก็ให้มันหล่นไปก่อนเฮาบ่ต้องเสียดาย ผงซักฟอก ยี่ห้อหยังก็ได้พี่น้อง ยาล้างจาน เกลือ พี่น้อง อันนี้มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพริกพี่น้อง พริกพี่น้องค่ะพริกอันหน่วยมันบ่ใหญ่ และพริกมันเน่าพี่น้อง เน่า แล้วก็มันเป็น กระปุกกระปะนะพี่น้อง ใบมัน แห้งงอพี่น้อง ใบมันแห้งงอพี่น้อง วิธีแก้พี่น้องค่ะ เอายี่ห้อใดก็ได้พี่น้องผงซักผ้าพี่น้อง หรือว่าจะ เอาน้ำยาล้างจานก็ได้พี่น้อง ที่สำคัญ เกลือพี่น้อง เกลือมันจะให้ต้นมันแข็งแรงพี่น้อง อย่าใส่หลาย มื้อนี้สิเอาผงซักผ้านะพี่น้อง ใส่เกลือลงไป น้ำสักประมาณ5 ลิตรพี่น้อง นี่อันนี้ถังนี่มีน้ำเลยพี่น้อง ใส่เกลือลงไป มื้อนี้สิใส่ผงซักผ้าพี่น้อง สักเครื่องช้อนโต๊ะพี่น้อง เครื่องช้อนโต๊ะ ประมาณนี้พี่น้อง เครื่องช้อน นี่ ใส่เรียบร้อย ใส่ลงไปนี่เรียบร้อย น้ำ5 ลิตรด้วยพี่น้อง ใส่น้ำลงไป มันก็เป็นฟองตีให้มันแตก เป็น ฟองแตกๆพี่น้อง เขย่าเป็นฟองแตกๆคดพริกอัน ที่มันเน่าพี่น้องมาเบิ่งพริกกันที่หนึ่งพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องพริกมันใบ มันงองอใบมันหยิก แล้วก็ มันเน่าพี่น้อง แล้วก็นี่มันเน่า เน่ามันบ่เต็มพี่น้อง นี่ เกิดจากเชื้อราพี่น้อง อัน มันนี่ ใส่เกลือลงไปให้มันแข็งแรงพี่น้องให้ต้นพริกแข็งแรงแล้วก็ให้ใบมันจะร่วง พอใบมันร่วง มันจะเกิดใหม่พี่น้องเกิดใหม่ล่ะมันจะบ่เป็นเชื้อรา มันจะบ่ บ่ร่วงหล่น อีกวิธีหนึ่งพี่น้อง วิธีแก้พี่น้อง กะต้นนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้อง วิธีนี่ ก็คือเก็บใบมันไปผัดเนาะพี่น้อง แล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่คือกันพี่น้อง แตกขึ้นมาใหม่ละ หน่วยมันแข็งแรงพี่น้อง มันมีสามวิธีเด้อพี่น้อง อีกวิธีหนึ่งงดน้ำ งดน้ำ งดน้ำสักอาทิตย์ ให้มันเฉาอะ กะว่ามันเฉาแล้ว กะว่ามันแห้งแล้ง แต่ว่าหน้าฝนเฮาก็งดน้ำบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็ต้องใช้วิธีอย่างที่คุณแม่ลูกสี่เฮ็ดให้เบิ่ง วิธีเอาผงซักผ้า เอาเกลือรดพี่น้อง เพราะว่ามันหน้าฝน แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเก็บพริกไปผัด เอาใบมันไปผัด ช่วงหนึ่งเก็บเอาใบไปผัดอยู่หม่องนี้ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เก็บมื้อนั้นไปผัดนี่ เพราะมันเกิดใหม่นี่พี่น้อง ติดตามเบิ่งพี่น้อง เพราะมันเกิดใหม่ ก็จะร่วงหล่นเต็มไปพื้นนี่นะพี่น้อง มีแต่เม็ดพริกไปตามนี่ แม่นเบิดพี่น้อง บัดที่นี่พี่น้อง เก็บใบมันไปผัด พอใบมันไปผัด มันเกิดใหม่ มันบ่มีใบ ใบมันบ่ได้แย่งปุ๋ยนะพี่น้อง บักพริกเฮาก็จะงาม แต่ว่าผัดคู่มื้อคู่มื้อ มันก็เบื่อแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เฮาก็บ่อยากแล้ว บ่อยากผัด บ่อยากเก็บแล้วพี่น้องหั้นนะ ก็เลยมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาผงซักผ้านี่ค่ะพี่น้อง ผงซักผ้ากับเกลือราดพี่น้อง แล้วก็มันจะบ่ร่วงหล่น แล้วก็มันจะบ่มีแมงไม้มาเจาะ แล้วก็บ่มีผลกระทบเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาต้นนี้ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็สิหดต้นนี้พี่น้อง เพราะว่าต้นนี้มัน ใบมันงอ ใบหยิกใบงอ พริกร่วงหล่น มันเน่า ใส่ได้เบิดพี่น้อง ใส่ผงซักผ้ามื้อนี้สิใส่ เสร็จแล้วเราก็หดเลยค่ะพี่น้อง หดลงไปพี่น้อง ให้มันใบมันพยายามให้ถืกใบเด้อพี่น้องเด้อ เขย่าเขย่าแล้วก็จะหดไป หดให้เปียกๆไปพี่น้อง เนี่ยมันก็จะเป็นฟองอยู่พี่น้อง เกลือก็ละลายแล้ว เป็นฟองผงซักผ้า ก็หดไปนี่พี่น้อง เพราะว่าพริกนี่มันจะได้ฆ่าเชื้อ เกลือนี่นะพี่น้อง เกลือก็คือปุ๋ย แต่ว่าปุ๋ยนี่มันเฮ็ดให้ไปปรับสภาพต้นไม้เฮานะ เกลือจะมีความแตกต่างจากปุ๋ยก็คือว่าเกลือจะไปฆ่าเชื้อโคนเน่าของพริกพี่น้อง แต่ว่าปุ๋ยนี่จะเป็นการบำรุง เพราะว่าอันใบมันหลาย เฮาบ่ต้องการบำรุงแล้วพี่น้อง ก็ต้องใส่เกลือ เพื่อจะไปฆ่าเชื้อราในใต้ดิน รากเน่าโคนเน่าให้มันต้นพริกแข็งแรงพี่น้อง หดไปหดไปพี่น้อง หดแล้วก็นี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ ก่อนที่จะหดอันผงซักผ้าไปพี่น้องก็ได้ถ่ายคลิปไว้ก่อน ใบพริกก็งามพี่น้อง งามหลายกะ หน่วยก็งาม ใบก็งาม ต้นก็แข็งแรงพี่น้อง แต่ว่ามันร่วงหล่นเพราะว่าฮอร์โมนมันหลาย วิธีแก้ก็มีหลายวิธีพี่น้อง อย่างที่บอกไปว่าเก็บใบพริกไปผัด เฮาก็เบื่อพี่น้อง อันเอาให้มันเฉา บ่หดน้ำ แต่ก็หน้าฝนพี่น้อง หน้าฝนเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ แก้ไขบ่ได้ เฮาก็ต้องใช้วิธีนี้พี่น้อง เอาเกลือกับผงซักผ้าใส่แล้วก็หดพี่น้อง เพื่อสิให้มันเฉา แล้วก็ใบต้นมันสิบ่มีมดมีแมงมาเจาะพี่น้อง เพราะว่าพริกกำลังงามพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาข้อเสียของพริกมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง เพื่อได้เป็นประโยชน์นะคะเนาะ เพื่อได้เอาไปปรับปรุงอันการเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ ก่อนจะเมือ ก่อนจะหดน้ำ คุณแม่ลูกสี่ก็สิได้เก็บพริกพี่น้อง เอาไปยำแหนมมากินข้าวบ้านคุณแม่ลูกสี่เด้อ เก็บพริกยำแหนม พริกสดๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเอาเพียงพอส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันสิยาวไป พ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อๆ ไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ